กีฬาฟุตบอลไทยบ้านนะคะทุกคน ก็สวัสดีทุกคนนะคะ น้องๆทุกคนนะคะที่เข้ามาดูตรงนี้นะคะ เป็นการแข่งขันระหว่างทีมของพ่อโจ้กับปันปันใช่ไหมครับ แล้วก็
พ่อโจ้พ่อรัฐ
พ่อโจ้กับพ่อรัฐใช่ไหม
แล้วก็มีคนป่วยที่ยืนอยู่นี้
<laughs> ก็มีปันปันที่ป่วยอยู่ตอนนี้นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นสนามฟุตบอลที่ไม่มีขอบเขตนะคะทุกคน แล้วก็มีผู้หญิงหนึ่งคนนะคะที่อยู่ในทีมก็คือน้องเอมมี่ศรีสารของเรานี่เองนะคะคนคอยดูนะว่าใครจะทำประตูได้เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ใครได้ประตูเท่าไหร่แล้วปันปัน
พ่อรัฐได้สอง
อ๋อ ทีมพลัดได้2แล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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  กรรมการเป่านกหวีดปี๊ด โยน เฮ้ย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 เจนหาวเป็นประตูโกนะคะ ฝั่งทางนู้นนะคะ โอ้ประตูเหนียวมากทุกคน เหนียวสุด เอ้ยหน้าอกรับไปเลยพ่อโจ้น้องเอ็มแย่งสิไปพ่อลูกพ่อลูกเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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 ลุงรัตตาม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 มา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 โอ้โหถูกแย่งไปด้วยโมกุลนะครับไบเกอร์โมครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่มังกรบอกได้อยู่ได้อยู่อย่าไปซีเรียสเฮ้ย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 พี่มังแย่งถูกแย่งไปแล้วระวัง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 โอ้ สกอร์เท่าไหร่แล้วสกอร์เท่าไหร่แล้ว 2-2นะคะโอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
การเล่นเกมที่ถูกวิธีแพ้ชนะไม่ต้องเครียด
แพ้ชนะไม่ต้องเครียด ขอแค่ได้วิ่งได้เล่นก็พอนะคะ
ใส่ใจ
น้องเอ็มหนูทำไมไม่ใส่รองเท้าอะลูก
ก้อนอะไรไม่รู้ เขี่ยกลาง จริงแต่ก้อนเขาเรียกว่าก้อนอะไร
ลูกสักมาหมากสัก
แล้วแต่จะโตก็ได้ หาอะไรมาเป็นโกดีวะ อยากได้กลวย
มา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 แล้วมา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 แล้วอึดอึด แฮนแล้วครับพี่มังกร
แม่ติ๊ก แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจจะไปเลย เอากล้วยมาตั้ง
เอาเร็วๆรีบเคลียร์
<laughs>
เอาเคลียร์
ดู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 
อาร์ม อันนี้แฮนด์มังกรโดนอาร์ม
<laughs> มังกรโดนอาร์มไม่ได้โดนแฮน
ปันปันรีบ เอามาสองอัน
ใครเข้ามาข้างหลังขึ้นมาก็จะเห็นว่าตอนนี้สกอร์ยังเสมอกันอยู่ใช่ไหมครับ 2-2 2-2ครับ ระหว่างทีมจัดช่วง Channel กับรักษา Channel นะครับ
เตรียมตัวครับเตรียมตัว
เจอกันเองครับวันนี้ณสนาม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปันเอา ขอบเขตประตูโกมา
เวลาเล่นบอล ดึงก็ฟาว
<laughs> อันนี้เป็นกติกาไงกำลังพูดกติกากันอยู่พ่อโจ้
ตอนนี้กำลังปรับประตูสูงแต่ ความกว้างของประตูไม่เท่ากันครับ ปล่อยครับ
พร้อมยังพร้อมยัง
เกิดการตีเสมอกันขึ้นครับเมื่อสักครู่นี้ประตูไม่เท่ากันครับตีเสมอกัน ต้องมีการปรับปรุงประตูกันใหม่
โอเค
เชิญ FC ดูกันต่อได้นะครับ เกี่ยวบอลก่อน
เอ้าเลยแดนนะ
ไม่เกี่ยวเฮนบอลมันเลยอยู่ฝั่งนี้แล้วอยู่หน้าประตูยังได้เลย
เร็ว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 เตรียมเตรียมเตรียมโอ้สักทีเธอะสักทีเธอะ
ชิด
ส่งเธอะส่งเธอะ
ไปเลือดออก
อุ้ย โอ้ อุ้มมาออกอีกแล้ว อุ้มไปพ่อโจรับโอ้พลิกล็อกพลิกล็อกเป็นไงเป็นไงเร็ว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 โอ้
เดียวเนาะ